จากนักร้องสายประกวด
ลูกทุ่งด้วย
ลูกทุ่งด้วย
ประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กน้อยเลยค่ะตั้งแต่6ขวบ
เออ อืม
จนตอนนี้ก็จะ28ก็ยังประกวดอยู่ค่ะ
เออ
เคยเป็นนักร้องประกวด
อืม
ก่อนหน้านี้ครับผมเวทีหนึ่งเนาะช่อง7นะครับ
เวทีไหนคือเวที
ลูกทุ่งไอดอลครับ
เกรียงไกรอีสานศิลป์ด้วยความที่ต้องบอกว่าเป็นหมอลำปีแรกและหมอลำมีดราม่าเยอะมากๆพวกเราเองมาอยู่ที่นี่เจอดราม่าอะไรกันบ้างไหม
ครับ สาวผู้ดีมาฟังลำคู่สู่คนในคืนนี้สัวสักตั้งแล้วผมเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยครับว่ารอบเนี้ย ผมจะต้องเป็นหมอลำ
ฉันบ่ทันอยากได้ สายใดเข้ามา ร่วม อย่าถามอย่างนี้
เออ
<laughs> เดี๋ยวคิดนะคะ
ทำไมไม่กลับไปเสียงวิหกอ่ะบอกตรงๆเลยด้วยความที่ทั้งสองคนเนาะเป็นนักร้องสายประกวดมากับชีวิตหมอลำมันบ่ง่ายเด้ พี่น้องครับผมหนุ่มเจียรากับจีระเล่นจีระเล่านะฮะภายใต้ของช่องหมอลำMaxขออนุญาตอัปเดตกับพระเอกนางเอกจากเกรียงไกรอีสานศิลป์แน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแนะนำตัวให้แน่
สวัสดีครับน้องซี่ณัฐพลเกรียงไกรอีสานศิลป์ครับ
สวัสดีค่ะน้องหนูเล็กสุธินีเกรียงไกรอีสานศิลป์ค่ะ
ถ้าเกิดมีเวลาหลายๆสิขออนุญาตคุยแบบเงาๆแต่ว่าดีค่ะว่าสิขึ้นล้านแล้วก็เลยขออนุญาตคุยหน่อยๆ
ครับ ได้เลย
พี่ซี่ฮะก่อนหน้าสิมาสังกัดอยู่เกรียงไกรอีสานสิเนี่ยอยู่ใส่เฮ็ดอีหยังอยู่
เฮ็ดธุรกิจครับ
เออเอาก็รวยเลยได้ล่ะ
แม่นครับ บ่รวยครับก็เลยเปลี่ยนทางมาหน่อยหนึ่ง
เออ
ครับผม ก่อนหน้านี้ผมเคยทำเคยเป็นนักร้องประกวด
อืม
ก่อนหน้านี้ครับผมเวทีหนึ่งเนาะช่อง7นะครับ
เวทีไหนคือเวที
ลูกทุ่งไอดอลครับ
อ่าเออเออเออ
ครับผม แมนครับ หลังจากนั้นก็คือปลีกตัวไปเฮ็ดธุรกิจ
อืม
ทำธุรกิจป้ายนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ ยังไม่ success เท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วก็ที่นี่ทางบ้านเนี่ยเพิ่นอยากให้เป็นหมอลำครับ
อืม
ครับ ในใจของผมกับมักหมอลำเหมือนกัน
เออ
ก็เลยว่า ไหนลองมาขึ้นเวทีหมอลำดูอะไรอย่างนี้ใช่
ก็ได้เลือกเป็นเกียรติกับอีสานศิลป์
แมนครับผมเพราะว่า
อ่า
เห็นความตั้งใจของบอส G-Tech ของบอสตั้มนะครับที่แบบ สร้าง
เออ
แมนครับเพิ่นสร้างเพิ่น ทุ่มเททุกอย่างทั้งแรงกายแรงใจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เลยเชื่อมั่น ในศักยภาพของทั้งสองท่านที่มีต่อการที่จะสร้างคณะหมอลำใหม่ขึ้นมาครับก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะปีนี้ไหนๆเราก็จะตั้งใจแล้วนะครับผมก็ตั้งใจเป็นปีแรกเหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อืม เออ อันนี้ประวัติโดยย่อเด้อเดี๋ยวมีเวลาไปอัปเดตคนเดียวเออแล้วนุเล็กนะฮะนุเล็กก่อนหน้านี้ทำอะไรยังไงอยู่ก่อนที่จะมาอยู่เกรียงไกร
ครับ
จริงๆก็ช่วยคุณพ่อทำสวนนะคะ
เออ
ใช่แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็อยู่อีกหนึ่งที่มาค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
คือนุเล็กเองก็เดินเส้นทางสายมารับอยู่แล้วมันบ่
จริงๆไม่เลยนะคะ
อืม
หนูประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กน้อยเลยค่ะตั้งแต่6ขวบ
เออ อืม
จนตอนนี้ก็จะ28ก็ยังประกวดอยู่ค่ะ
เออ พี่น้องครับต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยคือมาจากนักร้องสายประกวด
ลูกทุ่งด้วย
ลูกทุ่งด้วยยังหนูเล็กเอ่งไม่ใช่คนอีสาน
ใช ไม่เลยค่ะ เป็นคนระยองฮิเลยค่ะ
แล้วเธอมาร้องหมอลงหมอลำจะไหวไหมเนี่ย
ก็สู้นะคะ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆพ่อครูแม่ครูช่วยสอนด้วย
เออ
ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า บอสก็น่าจะเห็นศักยภาพในตัวหนูด้วยแหละค่ะ ก็
เออ
คิดว่าฝึกฝน
เออ
น่าจะเป็นสิ่งที่คำตอบที่ดีที่สุด <laughs> ค่ะ
เออ เอาแล้วทีเนี้ยอย่างที่ย้อนคำถามไปอันนี้เข้ามา เออ ย้อนคำถามไปก็คือด้วยความที่ทั้งสองคนเนาะเป็นนักร้องสายประกวดมา
ค่ะ
กับชีวิตหมอลำมันบ่ง่ายเด้
แมนค่ะ
นอนกลางดินกินกลางทรายต้องเดินทางเกือบซุมือ
ครับ ครับ
อืม
มันจะไหวบ่เอาผู้ใดก่อนเอาพีซีก่อนมา
ได้
เออคิดว่าเจ้าของสิไหวบ่
ผมคิดว่าผมไหวอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นลูกชาวนาครับ
อย่าเด้อกลางฤดูกาลได้อ่านข่าวว่าซีลงเกรียงไกรกลางฤดูกาล
ไม่มีแน่นอนครับ
เพราะว่าจะลงเลยตอนนี้
<laughs>
ลงก่อนเปิด
ลงก่อนเปิดครับลงก่อนเปิด
อุ้ยอย่ามาเขาฮิตกันอยู่ตอนนี้
ครับ
อะยังไงมันแบบจะไหนจากนักร้องประกวดสู่วงหมอลำมันคนละอย่างกันเลยนะพี่ซี
ครับ ต้องเท้าความนิดนึงว่าสมัยคุณตาคุณยายของผมนะครับผมกับเป็นหมอลำเก่า
เออ
บัดที่นี่พอผลเสียแล้วเนี่ยครับ ทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่มีใครเป็นหมอลำอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งคิดว่าน่าจะหมดแล้วจนกระทั่งตกมาที่ผมเอ้ายู่ซื้อเดี๋ยวมาเป็นหมอลำไหมยังสี่ครับผมก็เลยว่าอ่ะสู้สักตั้งแล้วผมเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยครับว่า
อืมอืม อืม
รอบเนี้ย ผมจะต้องเป็นหมอลำ
จำคลิปนี้ไว้
จำไปเด้อพี่น้อง
จำไว้ จำไว้เยอะเดี๋ยวยิ่งข่าวว่าลงกลางฤดูกาลเด้อเออเอาลอง
เออ
อ่ะเดี๋ยว
สู่มึงนะลองสู่มึง
สัญญากับบอสเลยว่า
เออ
ไม่ลงแน่นอนครับน
เออ
นี่แน่
ะ
นี่แน่
อ่ะหนูเล็กล่ะหนูเล็กล่ะยังเข้าเองล่ะมาจากนักร้องสายประกวดอ่ะมีเดินสายบอลลำบ้างแหละ
ใช่ค่ะ
มันจะไหวไหมเราอ่ะ
จริงๆ หนูก็ไหวอยู่แล้วนะคะ สู้อยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้ที่เราลงจากตรงนั้นใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าคุณแม่ไม่สบายด้วย
อืม
แล้วก็มีแผนจะประกวดมิสแกรนด์อะไรแบบนี้ค่ะ
เออ
ก็เลยทำให้แบบว่าเราไปทุ่มเทกับทางนู้น ใช่ค่ะ แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งอย่างด้วย คุณแม่เข้าโรงพยาบาล
อ่า
แล้วก็เหมือนท่านก็น็อกแล้วก็หลับไป5 นาทีเลย
อืม
ยังไม่ฟื้นอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยเลือกที่จะดูแลคุณแม่ก่อน
อืม
แล้วก็เลยไม่ได้กลับไปเนี่ยแหละค่ะ
เออ
แต่ว่าใจเราอะอยู่ที่นั่นนะ
เออ
ใช่ถ้าไม่
แล้วทำไมไม่กลับไปที่นั่นล่ะฮะ
ฮะ
ทำไมไม่กลับไปที่นั่นอ่ะ
โอ๊ยอย่าถามแบบนี้อย่าถามอย่างนี้
ไม่น่าพูดเลย
เออ
<laughs> เดี๋ยวคิดนะคะ
ทำไมไม่กลับไปเสียงวิหกอ่ะบอกตรงๆเลยเออ
ทำไมไม่กลับไปเสียงวิหก
เออ
คิดไม่ทันเลยตอนนี้
ตอบดีๆนะเธอโดนทัวร์ลงนะเออ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอะไรค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่กลับไปหมอลำเลยด้วยซ้ำตอนแรกพอกลับไปบ้านไปคิดดูแล้วว่าเออช่วยคุณพ่อทำงานดีกว่า
เออ
แล้วก็คิดว่าเออคงไม่ได้กลับไปแล้ว
อืม
แล้วก็อยู่บ้านดูแลคุณแม่ยาวๆเลย ทีนี้มันก็มีแผนว่า บอสก็แบบว่าหนูเล็กอยากจะกลับมาไหม
อืม
นะคะบอส เขาบอกว่าอยากกลับมาไหมอยากให้กลับมาจังอยากให้ มาเดินสายนี้ลองดูอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถามเราเนี่ยแหละว่าเราโอเคหรือเปล่าอยากจะกลับมาหรือเปล่าก็เลยเลือกที่จะแบบ
เออ
ยังไม่ตอบนะคะ
อืม
หนูยังไม่ได้ตอบรับอะไรเลยว่าจะกลับไปไหมเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากว่าไม่กลับไปเสียงวิหกหรอไม่ไปอะไรเยอะมาก
เออ
จน แล้วก็พอหนูมาอยู่นี่ก็มีดราม่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้กลับไปจริงๆค่ะก็เลือกมา
เออ เออ อ่ะถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่กับเกรียงไกรกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ด้วยความที่เวลาเรามีนิดเดียวพอทั้งสองคนมาอยู่เกรียงไกรอีสานสิเนี่ยการเริ่มต้นครั้งนี้เป็นการนับหนึ่งของคณะด้วย
นับหนึ่ง นับหนึ่งั้
กับท งพวกเราด้วยหลายๆคนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คาดหวังอะไรกับคณะนี้ชื่อเสียงไหมหรือเส้นทางสายหมอลำหรือยังไงดีอ่ะคาดหวังยังไงกับมัน
ก็สำหรับ ตัวผมเองนะครับ ทุ่มเท ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อที่จะมาเป็นหมอลำในครั้งนี้
อืม
ผมก็คาดหวังว่าจะเป็นหมอลำที่ดี
อืม
หมอลำที่ดีแล้วก็สร้างผลงานสร้าง ความสนุกสนานนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ประเทศไทยเนาะหรือว่าคนอยู่ทั่วโลกและที่สำคัญนะครับผมเห็นความมีวิสัยทัศน์ของบอสทั้งสองนะครับว่าจะนำพาวัฒนธรรมอีสานของเราเนี่ยครับโดยเฉพาะหมอลำเนี่ย
อ่า
นำสู่ออกต่างประเทศด้วยดังนั้นเนี่ยก็เลยว่าอ่ะอย่างน้อยผมเป็นหมอลำมือใหม่
เออ เออ
ก็จะมีความแบบ อย่างน้อยก็จะ นี่แหละ
ทั้งคนในอีสานทั้งคนในไทยและทั้งคนทั่วโลกได้รู้จักเรา
แมน ใช่ครับก็จะพยายามตั้งใจและต่อสู้
เออ
กับสิ่งที่มันจะท้าทายในอนาคตครับผมใช่ครับ
เออ อ่ะยังน้องล่ะ
ของหนูก็
คาดหวังบ่
คาดหวังว่าคนจะรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความสุขกับสายงานนี้
อืม อ่า
จากตอนแรกลูกทุ่งเปลี่ยนแนวมาเป็นหมอลำบ้างได้หลายแบบหลายรูปแบบค่ะได้ โชว์ศักยภาพในของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่บอสทั้งสองท่านด้วย
อ่า เออ
ค่ะเพราะว่าเขาก็น่ารักมากๆค่ะแล้วก็เอ็นดูเราด้วยเนาะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะหนูก็เลยเลือกที่จะอยู่แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนมองที่ผลงานนะคะ
อันนี้คือความคาดหวังของพวกเราแล้วทีเนี้ยคนดูล่ะเขาจะได้เห็นอะไรบ้างของพวกเราทั้งสองคนบนเวทีเกรียงไกรเลยทีเนี้ย
ใช่ค่ะ อืม โอ้อลังการหนูพูดได้เลยเพราะว่า
เอาหนูเรียกก่อนว่าอย่างลำกลุ่มปิดล่าสุดเป็นอะไรแล้วเป็นอะไรนะ
อืม ได้เป็นนางเอกค่ะ <laughs> เป็นนางเอกไม่รู้ว่าลำไทยหรือเปล่า
เออ
<laughs> ที่ออกไป
ยังไง เออ
ไม่รู้เพราะว่าเรายังพูดอีสานยังไม่ได้สำเนียงเรายังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่
เออ เออ
ซึ่งว่าบอสเห็นอะไรในตัวหนูไม่รู้อยู่ๆให้หนูเป็นนางเอกเฉยเลยแล้วก็ได้รำด้วย
เออ
EP 1ที่ผ่านมา
อ่า
ที่คนดูเยอะๆอะนะคะ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็โอเคค่ะสบายใจ
แล้วคนจะได้เห็นอะไรจากเราโชว์ไหมหรือการรับเรื่องต่อกรหรือยังไง
โชว์ด้วยรำเรื่องด้วยหนูเชื่อว่ามันต้องมี
อ่า
ค่ะแล้วก็อยากให้ติดตามเพราะว่าตอนนี้แดนเซอร์ แล้วก็เตรียมโชว์ต่างๆนานาเนี่ยอลังการมาก แล้วก็พี่ๆศิลปินทุกคนซ้อมกันหนักมาก
เออ
ค่ะ อยากให้ดูอยากให้ มาในวันเปิดวงวันที่ 23
เออ
ค่ะ
อย่าเพิ่งฝากนะอ่ะพี่ซีล่ะ
ครับ
คนดูจะได้เห็นอะไรจากความเป็นแบบซีบ้างบนเวทีเกรียงไกร
ก็อย่างแรกเนี่ย น่าจะได้เห็นความสนุกสนานจากผม เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนแบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ ใช่เหรอเธอดูจริงจังซีเรียสมากเลยนะ เออเธอดูคุยเป็นแบบว่าพร้อมที่จะเปิดบิลตอนเนี้ยดิวไหมลูกค้าดิวไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวปะ
ครับ ครับผม
เออ
ก็มีบ้างนะครับบางมุมครับผม
เออเออเออ อาจจะได้เห็นอะไรจะได้เห็นอะไรบนเวทีเกรียงไกร
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลย
เอาจริงเหรอจริงเหรอเอา EP ล่าสุด
จริงครับ
EP ล่าสุดลำคู่ใครนะ
ยังไม่ได้รำเลยฮะใช่ใช่ครับขึ้นไปโชว์ตัวก่อนนะครับผมแต่ว่าผมว่าถ้าเปิดฤดูกาลเนี่ย
เออขึ้นไปแค่โชว์เฉยๆใช่ไหมอืม อ่า
น่าจะมีอะไรให้ติดตามแน่นอนครับ ฝากติดตามหน่อยด้วยครับ
นั่นหมายความว่ายังไม่รู้
ยังไม่รู้เลย ใช่ครับ
อ่ะฝากหน่อยเกรียงไกรอิสานศิลป์ด้วยความที่ต้องบอกว่าเป็นหมอลำปีแรกและหมอลำมีดราม่าเยอะมากๆพวกเราเองมาอยู่ที่นี่เจอดราม่าอะไรกันบ้างไหมเออ
ครับ ผมว่าได้เจออย่างเลยครับ
เดี๋ยวก็เจอ
เออครับผมเขาบอกว่าถ้าเจอดราม่าคนนั้นจะดัง
อุ้ย
เอ้ยเหมือนน้องหนูเล็กนี่ไงเอ
โอ้ย
อ
ยังโอ้ถ้าดังก็ดีนะคะขอบ
เออไม่แล้วยังไงแล้วเรื่องของดราม่ามันโอเคมันหวั่นไหวกับพวกเราไหมในฐานะของศิลปินในวงที่แบบโอ้ยวงที่มีแต่ดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกแอบหวั่นไหว
อืม
แอบหวั่นไหวแล้วก็มาคิดใหม่ ไม่มีใคร เข้าใจเราได้เท่ากับตัวเราเอง
อืม
หนูก็เลยแบบว่าคิดว่าเราไม่สามารถไปห้ามความคิด ทุกๆคนได้หนูก็เลยเลือกที่แบบว่าปล่อยวางค่ะ
เออ เออ
ใช่ มันก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็สบายใจแล้วดราม่าก็มีบ้าง
เออ
ยังมีแบบทักมาในส่วนตัวบ้าง ยังมีมาคอมเมนต์บ้าง เป็นบางครั้งตอนนี้ปะปลายแล้วเริ่มน้อยลง
อ่า
แต่ตอนแรกที่มาเปิดตัวปุ๊บอะค่ะ
เออ เออ
มันก็มีค่ะใช่
อ่า
อืม
อ่ะพี่ซีล่ะหวั่นไหวกับดราม่าของวงเราไหม
ครับผม ไม่เลยครับผมเพราะว่า เห็นตัวพี่ๆศิลปินนะครับ
อืม
แล้วก็น้องๆศิลปินค่รับผมรวมไปถึงตัวบอสทั้งสองเนี่ยมีความรักความห่วงใยให้กับลูกๆ
ใช
ทุกคนที่อยู่ในสังกัดเกรียงไกรอีสานศิลป์เนี่ยครับแบบ สุดยอดมากเลยครับผมดังนั้นเนี่ยความหวั่นไหว
อืม
ในโซเชียลต่างๆเนี่ยไม่มีเลยครับผม
อืม อืม
ในตอนนี้นะครับ
โอเครู้เรื่อง
<laughs>
อ่ะให้ทิ้งท้ายเป็นหมอลำก็ต้องลำได้เออหนึ่งก่อนเพื่อฝากแฟนๆกับพวกเฮาแน่
ฟาสอีหลาก่อนเด้อ
เออ
แป๊บนึงนะนึกก่อนนะ
เออนึกก่อนเด้อ
ล่าสุดเสียกับเราเล่าก่อนเลยเรื่องเนี่ยเห็นไหมสัมภาษณ์แบงค์รัตพรเนี่ยก็ต้องคิดก่อนลำพวกเธอต้องไปดูสัมภาษณ์พวกพ่อครูแม่ครูนะพอบอกให้เขาลำปุ๊บเขาลำปั๊บเลยอ่ะเออ อ่ะมาในฐานะเราเป็นพี่กับน้องพี่กับน้องเออ
ครับ
อ่ะหนึ่งก่อนลำเห็นไปเรียนมาแล้วเดี๋ยวถือให้เห็นไปเรียนมาแล้ว เออ
คันเฮาเหลียวไปเบื้องบูรพา ตะวันออกเนาะแม่เนาะหมอกมันว่าตลอดแล้วเป็นมือละไม่มา อยู่ดีเด้อน้องลาน้อยนมจุ๋มจี สาวผู้ดีมาฟังลำคู่สุคนในคืนนี้ ลาลาเด้อลุงป้าอาวอานาบาว พวกแฟนหนุ่มแฟนสาวที่มากันนั่งล้อมคืนนี้สีบักไอสิก
เอ๊ะได้ไหมนะ ตอนนี้บอกเลยว่า
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยว อ่ะ มาหนึ่งก่อนปิดท้ายพี่หน่อยเร็ว
มันน่าจะไม่จบก่อนนะคะ
เอานิดนึงนิดนึงว่านิดนึงขอฟังเสียงขอฟังเสียง
การสิมีคู่สอน ก็คิดอยู่คือกัน แน่ว่าเป็นผู้หญิงพ่อแม่มีตระกูล สั้น ฉันบ่ทันอยากได้ สายใดเข้ามา ร่วม บ่ทันได้อยากร่วมนอนห้องกล่อมชาย
โอเคพอแล้วไปเจอกันบนเวทีเกรียงไกรนะฮะ
ครับผม
เอา 20เท่าไหร่นะเปิดวง
23 24 ตุลานี้ครับ
23 ค่ะ
เจอกันเดี๋ยวไปอัปเดตกันอีกทีนึงตอนเปิดวงกันแล้วกันนะฮะพ่อใส่ชุดเพชรแล้วพ่อมีโชว์มีการซ้อมแล้วมียังอัปเดตเดี๋ยวเข้าไปคุยกันต่อนะฮะ
ค่ะ
ได้เลย
โอเค
วันนี้ได้
ครับ
ค่ะ
อัปเดตแบบเบาๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่านี่กระโดดอยู่ได้ขนาดว่าเบาๆนะฮะ
<laughs> ขอบคุณ
ขอบคุณเลยนะ
ขอบคุณค่
มากๆนะครับ
ครับบ๊ายบาย
ะ
ฝากด้วยครับ
ครับ